สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณครูจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามครับ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา และงานหัตถกรรมจากชาวบ้านในชุมชน ส่วนจะสวยงามขนาดไหนเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา มาดูกันว่า ถ้าเราเจอปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน เราจะใช้แนวคิดเชิงนามธรรม มาแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามนะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ฝึกอาชีพ มีรายได้โดยไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำงานในเมือง ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี ได้ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดงานศิลปาชีพ แห่งนี้เอาไว้ให้อยู่คู่กับชุมชน แล้วแนวคิดเชิงนามธรรมจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ยังไง เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังครับ
จากการสังเกตของคุณครูนะครับ ก็พบว่าแนวคิดเชิงนามธรรมถูกนำมาใช้ในหลายขั้นตอนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดลวดลายลงบนเครื่องปั้นดินเผา การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ มาดูพี่ๆจิตรกรก็จะใช้กระบวนการคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นในการวาด เช่น การเลือกขนาดของพู่กัน การเลือกใช้สี ส่วนคุณลักษณะใดที่ไม่จำเป็น พี่ๆเขาก็จะไม่นำมาใช้ครับ จากประเทศไทย คุณจะพาทุกคนข้ามไปประเทศอียิปต์กันนะครับ
สมมุติว่าเราต้องการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ ทุกคนคิดว่าข้อมูลใดบ้างครับ ที่จำเป็นต่อการหาปริมาตรของพีระมิดครับ อาจจะเป็นความกว้างของพีระมิด หรือจำนวนก้อนหินที่ใช้สร้างพีระมิด ความสูงของพีระมิด น้ำหนักของหินแต่ละก้อน หรืออาจจะเป็นชนิดของหินที่ใช้สร้างพีระมิดครับ
จะเห็นได้ว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพีระมิดเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าพิจารณาจากปัญหาแล้ว เราก็จะพบว่าสูตรในการคำนวณหาปริมาตรของพีระมิดก็คือเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณความสูง ดังนั้น ข้อมูลที่จำเป็นในการทำงานก็คือ ความยาวของแต่ละด้าน และความสูงของพีระมิดเท่านั้นครับ นอกนั้นถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นครับ
ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็มักจะเจอกับสถานการณ์ที่เราต้องใช้ การคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นในการแก้ปัญหาอยู่หลายครั้งนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับคุณครูมาเลือกซื้อสินค้านะครับ ไปเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนคิดว่าข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหาของคุณครูคืออะไรบ้างครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณครูต้องมีครับก็คือข้อมูลว่าเรามีเงินมาเท่าไหร่นะครับ สินค้าที่เราอยากได้คืออะไร แล้วก็ราคาของสินค้าเป็นเท่าไหร่นั่นเองครับ
อยากให้ทุกคนลองพิจารณากิจกรรมในศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามเหล่านี้ดูนะครับ การวาดภาพ การทำเครื่องปั้นดินเผา การทอผ้า การทำดอกไม้ประดิษฐ์ครับ แล้วทุกคนบอกได้ไหมครับว่า ข้อมูลใดบ้างครับ เป็นข้อมูลที่จำเป็นต่อการทำกิจกรรมเหล่านั้น และข้อมูลใดบ้างครับที่ไม่จำเป็นครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหานะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณครูจะพาทุกคนนะครับ ไปฝึกถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหา เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาด้วยแนวคิดเชิงนามธรรม และพบกันในตอนต่อไปครับ
สวัสดีครับ